สวัสดีครับ กระผม adisorn piengkes วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 คุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ท่านผู้ชมครับ หลายวันมานี้ผมดูรูปในโซเชียล ดูแล้วของขึ้นครับ ดูเห็นพระองค์หนึ่งเนี่ย ก้มลงกราบ สิ่งที่เรียกว่าพุทธอิสระครับ อันทะอิสระบางคนก็เรียก สิ่งนี้เรียกว่าสิ่งนี้เรียกว่าพุทธอิสระ นุ่งขาวห่มขาว ไม่อยู่ในเพศของสมณะ มีพระองค์หนึ่งกราบ แม่เห็นแล้วมันคันครับ พระนี่มีศีล227 ข้อ ไอ้คนนุ่งขาวห่มขาว พุทธอิสระที่ว่าเนี่ย ประวัติเป็นยังไงดิผมไม่อยากพูดครับ ทราบแต่ว่าบวชมาแล้ว3 ครั้ง ทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายบวชมาเรียบร้อย เขาบอกว่า หญิงมี3 ผัว เจ้าหัวมี3 โบสถ์นี่มันคบไม่ได้นะครับ หญิง3 ผัว เจ้าหัว3 โบสถ์ ตรงในคุณลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าพุทธอิสระทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่ตกต่ำกันมากเหลือเกินครับ พุทธอิสระเป็น คนที่ไปเคลื่อนไหว ยึดศูนย์ราชการ กับกปปส.สร้างความวุ่นวายเกิดคดีความเยอะแยะครับ จนในที่สุดมีตำรวจบุกเข้าไปในวัดอ้อน้อย และทำการเข้าคุกเข้าตาราง แล้วออกมานุ่งขาวห่มขาว แม่ยังไปเรี่ยไรกันอยู่นะครับ คนก็ยังหลงผิดอยู่ ผมนี่รับไม่ได้ครับ เพราะว่าพฤติกรรมที่ไปกรรโชกเอาเงินที่ SC Park นับเงินสดๆเลยนะครับ มันเป็นปาราชิกไปแล้วพูดง่ายๆนะครับ แม่ ไม่รู้จะทำยังไงครับ สังคมมันตาลปัตร มันเป็นยังไงครับ รูปภาพเนี่ยผมก็จินตนาการในการเขียนกลอนของผม ไหว้พระนโยม จงสุขสมอารมณ์หมาย พระไหว้อรัชชีเกินบรรยาย เทวทัตกลับกลายเป็นคนดีครับ หญิงสามผัวเจ้าหัวสามโบสถ์ คุณศรัทธากันไปเถอะ ผมศึกษามาทางพระพุทธศาสนา เป็นพระแล้วแม้แต่บิดามารดา เราเลี้ยงดูท่านได้ครับ เพราะเรามีศีลสูงกว่า เราในจิตใจเนี่ยเราเคารพนับถือ แต่ไม่ได้แสดงออกทางกายภาพให้ยกมือไหว้ อันนี้พระชัดๆเลยครับเหตุเกิดที่วัดอ้อน้อยหรือเปล่าผมไม่ทราบผมก็ไม่อยากพูดให้เสียเวลาในการคุยกับอดิศรกับสิ่งที่เรียกว่าพุทธอิสระ เพราะความเป็นพระมันไม่มีซะแล้วครับ อะไรบ้านเมืองมันถึงหลงผิดถึงกันขนาดนี้มายกย่อง เทวทัตเนี่ยว่าเป็นคนดีมาโลกยกย่องอลัชชีสามโบสถ์ว่าเป็นคนดีนี่ผมรับไม่ได้ครับผมรับไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งครับมีข่าวในโซเชียลบอกว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ คนใหม่ชื่ออายุธสิงห์สินธนพันธ์หรือสินทบพันธ์อะไรนามสกุลผิดขอประทานโทษ เป็นต้นเหตุในการปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้าไปทำร้าย แกนนำของนักศึกษาที่อยู่ในเรือนจำราชทัณฑ์ เขาจะปล่อยออกมาแล้วไปทำร้ายเขาจริงหรือเปล่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้อง นำเรื่องนี้มาปรากฏนะครับ ท่านดูแลในคุกในตารางเนี่ยยังปล่อยคนเข้าไปอย่างเงี้ยไปทำร้ายเขาเนี่ยจะใหญ่โตขนาดไหนอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องเปิดเผยนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะคิดทำร้ายใครจะกำจัดใครจะฆ่าใครเนี่ยทำได้ตาม ความประสงค์มันไม่ใช่ประเทศที่ต้องการความ สงบ ร่มเย็นครับ บอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่สามารถประนีประนอมกันได้คอมโพรไมซ์กันได้แต่โดยความจริงตามจับตามฆ่าทำร้ายกันอยู่ทุกวันอย่างนี้ ผมเห็นว่าคณะกรรมการสมานฉันท์ ซึ่งนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรใช้ความพยายามที่จะเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีชีวิตอยู่เช่นพลเอกชวลิตยงใจยุทธอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ นี่จะไม่เชิญทักษิณชินวัตรเหรอ ไม่เชิญยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหรอ ไม่เชิญสุจินดาคลาประยูรไม่เชิญอนันต์ปัยยารชุนหรือไง เอาพวกนี้มาเจรจากันว่าจะสมานฉันท์กันอย่างไร ผมยังคิดไม่ออกนะครับผมคิดไม่ออกว่าบ้านเมืองมันจะไปสู่จุดไหนแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบอกว่า งานนี้ไม่มีเสมอ งานนี้ไม่มีเสมอคืองานชุมนุมนี่ไม่มีเสมอครับ มีชนะกับแพ้เท่านั้น แต่ใครจะเป็นคนชนะใครจะเป็นคนที่พ่ายแพ้โปรดติดตามอย่ากระพริบตานะครับ วันนี้วันที่4ครับตรงอเมริกาวันที่3เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ข่าวบอกว่าผลโพลสำรวจบอกว่าพรรคเดโมแครตคุณไบเดนจะได้รับชัยชนะเหนือคุณ โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี ของพรรครีพับลิกัน ว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแต่บ้านเมืองไทยเรากำลังรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสอบจ.อยู่นะครับมีกฎระเบียบหยุมหยิมเหลือเกินครับห้ามสสขึ้นเวที แม่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปพูดไปจาได้นี่ระเบียบกฎหมายของกกต.ห้ามหมดเลยครับกรรมการบริหารพรรคก็ขึ้นไม่ได้เป็นสสก็ขึ้นไม่ได้เป็นข้าราชการการเมืองแตะต้องไม่ได้อะไรเลยนี่คุณจะเลือกใครมาเป็น เลือกพระพุทธรูปมาเป็นนายกอบจ.หรือไงผมติงไว้นะครับกฎระเบียบใดที่ขัดต่อสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนกกต.ต้องยกเลิกหรือผู้มีหน้าที่เสนอกฎหมายต้องยกเลิกเรื่องพวกนี้ให้ไปครับถ้าสสหรือพรรคการเมืองไปหนุนไปขึ้นเวทีไม่ได้แล้วจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาทำไม เพราะว่าการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยทุกพรรคการเมืองต้องเข้าไปดูแลครับ วันนี้จึงขอสนทนานะ ฝากความไปถึงไอ้เจ้าสัวสามโบสถ์นะครับธรรมยุทธ์นิกายมหานิกายบวชมาแล้วบวชมาสามแล้วคนยังงมงายไปกราบไปไหว้คนที่กราบไหว้เป็นพระครับแม่มันรับไม่ได้จริงๆครับสวัสดีครับ